สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตาม อา ดล อาดลถูกมา3งวดซ้อนแล้ว งวดล่าสุดให้67ตรงๆ งวดนี้ได้มาเลขหางเดียว ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าพี่น้องมาพี่พวนไหมของแปลกเลยจ้ะเนี่ย
ของป่าของป่า
ของป่าเนาะแม่เนาะ
ของป่า
ของป่าหากินยากได้จ้ะเนี่ย
ยาก
ตั๊กแตนทอดจีโปมจ้ะ จีโปม
กับตั๊กแตนอ่อนตั๊กแตนทอด
ไอ้ยังนี่
อยู่ประเทศลาวมีบ่ลูกต่อ
อ๋อมีจ้ะป้าลูกต่อขายจังได้นี่พ่อ พี่น้องเอ้ยลูกต่อแม่นี่จ้ะสดๆเลย
จานละร้อยกองละร้อย
สุดยอดสุดยอด
แล้วจานนี่มันยังนี่
อันนี้แม่ อ๋อจันอ่อน่
แม จักร
พี่น้องลูกต่อผลนะ
จักรจันอ่อนอันนี้ลูกต่อ
ใครได้จักรจันทร์บัดนี้
จานละ100อันนี้จาน50
เอ้า คือได้หลายแท้
ได้หลายตัว
แป้ง น้องแป้งจานละร้อยมันคือได้หลาย เคยกินบ่
ก็บ่แพงดอกมันแซ่บอยู่
แซ่บบ่
ชิมดูเจ้า
ซิมเลยเด้อ
เออซิม
บ่ซื้อยาดาเด้อ
บ่ด่า <laughs> สีดาเฮ็ดหยังน่ะ
ไม่ยังไม่ยัง
ต่อ
ตัวจักรจันอ่อน
จักรจันอ่อน
มันคือหยัง กินแล้วมันคือหยังวะเดี๋ยว
มันก็คือจักรจันนั่นแหละกินเข้าไปแล้วเป็นอันอื่นไหมบ่
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเอาซิมเบิ่งซิมทุกคนเออซิม
ชิมได้มันบ่ครับ
มันก็คือจักรจันทร์นั่นแหละแต่
เบิ่งเลย เออคือจักรจันนั่นแหละ
มึงนี่ชิมให้เบิ่ง
มันดีเนาะ
อันเฮาทอดเนี่ยจะผู้สิเอ็ดกรอบพวกกรอบ
อ๋อก็เป็นจังซี่
ผู้สิเอ็ดกรอบ
มันเป็นแซ่บๆไหม
เราดีว่ะ
ใส่รสดี ใส่รสดี
จานเท่าไหร่เนี่ย
หน่อยหนึ่งแม่ใจ
จานละ100บ่
เอาเงินมาลุงยืมเนี่ย
จานละ 100
เอ้ยบ่มีปัญหา ใส่ถุง อันนี้ต้อนบ่ครับเนี่ย
จ้าต่
จ้ะต่อ
ต้อนนี่ค้างไหนนี่ตัวต้อน
อกะกล่องละ100
100 มันคือตัวน้อยก็ตัวนั้นคือขายแพงกว่ากัน
จ้ะ ถุงใหญ่บ่มีติพอ
อ่อน
มันใหญ่กับใหญ่โพดแม่ถุง
ใส่ใหญ่ๆโลดแหละ
บ่
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
อันต่ออย่าสื่อเด้อ สื่อต่อแล้วมันสิผิดกัน
เปลี่ยน
จักรจันทร์ว่าเป็นหยังที่เสียงดีขนาด
มันผิดกันมันจะแตกวง
โอ้ย
กินแล้ว
สามัคคี
กินแล้วก็ตอดกันสิ
มันต้องคนเรียน อ่อนจักรจัน
ตั๊กแตน เฮ้ย แป้งจ้ะ จ้ะ
ไปเนี่ยไป
ไปหนาไปหนา
โอ้ได้หกมันน้ำปลาเท่านั้นจักลังหาหมองนี้นะมองมันแล้วนี่
สามลัง
น้ำปลามือละสามลังคิดว่า
มือละสามลัง
เที่ยวเป็นตะย่าน
แก้วเป็นแต่แสบเลยแสบแสบแสบ
เขาเจ้าว่าผู้ใดมาจิ้ม
จิ้มได้จ้ะจิ้มได้เลยแมนแมน
ไปไงอ่ะ ไปสองหมอ
เดือดร้อนน้ำขาวๆไม่ว่าอยากชิม
เมื่อวานนี้ไปหมอนั่น เมื่อวานไปหมอนั่นก่อน
เออ ผักหลายเนาะสองเศร้าสองเศร้า
ต้องโดนเรื่องถามงวดนี้
เพิ่นมันเพิ่นว่า ฝันเกี่ยวกับกระดูก เพิ่นก็เลยส่งไปหมอกระดูกเนาะเพิ่นได้ส่งไปหมอกระดูก ไปหาหมอกระดูก
บ่ได้ฝัน
หมอกระดูกเลยว่า เห็นนั่นแปลกแค่นั้น
มันตายมันบอก
เราว่า ทำให้
73
เนื้องอกในกระดูก
73
เอาคนไปมานานแล้วปวดนานแล้วแต่ว่า
ตั้งมา
คือขนาดว่า
เพิ่นหายแล้วเพิ่นก็ตาย
มันเป็นเลขที่ว่า พี่น้องเพิ่นเห็นเลยแต่ว่าบ่ได้
แม่มันสะสมมานานแล้ว
เฮา
เขากินยานำเนาะ
เห็นอยู่ในงาน
แม่น
73หางเดียว
วันนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ช่วยคือเขาขอนแก่น
ตัวนั้น
ไปอัน
ทำนี่ล่ะ
ไปยังก่อน
ต่างหมู่ดิ
ตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ
อยากให้หมู่ซื้อ
ว่ามันเป็นจริงบ่
แม่น้องณดานำเนาะ
แต่เพิ่นเบิ่งในฟิล์มอะไรเฮา
ตามมาบ่
เพิ่นว่าเพิ่น
73พี่น้อง
ผ่า
ได้เนาะบัดนี้
มีสองอย่างที่จะเป็นไปได้นี่ค่ะ
เห็น
มีเนื้องอก
เห็นเองบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้หยังเพราะว่าไปเพิ่น
ที่เราบอกภาวนาให้มันติดเชื้ออย่างเดียว อย่าเป็นเนื้องอกเราแต่ว่าถ้าเป็นเนื้องอกก็ว่าเป็นหยังหัวมันยังน้อยขาออกแล้ว รับ ไปแล้ว คือคนรู้ว่าเขาใส่เงินไหม คือกูยาเขาสิรู้แต่เขาบอกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมาก็เห็น67
มันจะได้เงินแสนอีก
ก่อนมาก็ได้67เห็น67นี่แหละไปทำบุญไป อันนี้ก็ไป เห็น73
ได้ตัวไหนจ้ะตรงนี้น่าเลขตัวไหนค่ะ
เห็นตัวนั้นได้เห็นเกียรติสามตัวนั้นได้
เวลาไปไสมันก็สิแบบว่าย่างไปมันสิเห็น เพราะว่าเอื้อยนี่เลามักแม่นบ่นี่อยู่
ว่าเขาก็ยังว่า
สิมักเลข
ว่า
ไปไส
คือรู้ว่าเขาใส่เงินอยู่แล้ว
แม่สาย
ว่าได้อีก
อยู่นำกันแล้วเป็นคนที่ว่าเออถ้าไปเห็นไปนำไสนำไสสิเบิ่งของแปลกๆเดี๋ยวมาฝากเราเออมาฝากเราเด้
บ่ได้เสี่ยงไม่ซื้อ
นี่ลองเบิ่งเด้อ
ที่ผ่านมาของมันเป็นแบบนี้ 904 904เป็นเลขศิลาเลขที่เพิ่นเห็นมาเพิ่นชอบเลข67มันก็ออก67
แม่น
วันนี้
ว่าจะขอให้พากันเถิด ตามเบิ่ง หลายงวดแล้วเด้
ผมเล่าเรียนที่บอกว่าบ่มีของฝาก
90 บาท
บ่ได้อันนั้นหยังหรอกจ้า
อ้างว่านี่
อันนี้ 50
นี่นะครับ
80ก็ได้
ขายถือได้แล้ว 80 บาท ขายถืออาจารย์ไม่แสบ
โอ้ยสองคนเอาหางเดียวเดียวหางพะแนนว่าก็ได้
ก็ได้แต่ยังสิล่ะ บ่ฝันเห็นรถรถก็ยังออกรถเขา
ค่ะ
เออ03อ่ะ
ของ
ได้แค่ 03
อาดลเขาอาดลเขาหลายงวดแล้ว
เขาไล่หมดแล้วเด้เขามา
3-4 งวดแล้ว
03 46 21มา67 4เลยเด้
4 งวดแล้ว
เออ4งวด
วันนี้วันที่5เนาะถ้าเข้า
ถ้าเข้างวดนี้คืองวดที่5
เออ
73
อันเรียนเรียนไว้แน่เรียนเรียนไว้แน่เรียนเรียนอยากให้เพิ่นเรียนเรียนไว้แน่มันก็เขามันก็ตรงอะนะเออ
เอาแบบเรียนคำไว้
เออ
ตัวละ200 300ไว้
บอกคำเด้อ200 300นะเด้อ
แม่น้องณดาว่า
เออ
200 300บ่คำ
บอกคำเด้อ200 300นะข่อย
หลังเป็นหมู่ไปกัน
ไปเอาหลานด้วยล่ะไปเอาหลานได้บอกเรา
มาได้เลยจ้า
จ้า
เป็นยังไงลูกใครแน่ไป
กะสิว่าไข่กับบ่ไข่สิว่าไปนาก็คือไปนา
เอ้ยถือกับใครเนาะลูกเนาะ
จ้า ไปมาแล้วจ้า
ก็สิได้ไปทำบุญนำปูยาห้องนี้
จ้าได้ไปอีกคนว่างวดนี้
ฮะ
ได้ไปอีกคนวะ
จ้า
เพราะว่าลูกสาวเพิ่นสิได้ใส่เงินหลาย
ดี
ลูกสิได้ผ่า
โอ้เอาให้ถึงแล้วปูยาเด้อ
ก็เลยว่าเงินเก่าเบิดจะเอาเงินใหม่มาให้เพิ่น
เออปวดขา
แสดงว่าเลขต้องเข้าแล้วเนาะ
จ้า
จ้า ขายดีบ่แม่มื้อนี่จ้ะ
เออแต่ใครแน่อยู่ลูกล่ะไปเรื่อยๆอยู่ลูก
คนหลายนะมื้อนี้เนาะคือคืนดีจ้ะ
นี่คนหลาย
เด้อจ้ะตลาด ดงระแนง
ให้ถือเนาะ
จ้ะ
หลานคนนี้คนละแม่
มันอยู่ที่ว่าสิซื้อได้บ่แม่เอ้ยอยู่บ้านก็คือซื้อบ่ได้แม่จ้ะ
เอาของหลานก็ได้เอาแน่นๆก็ไม่มีเปลี่ยน
อันเก่าบ่มีเปลี่ยน จ้ะ
6ก็ได้9ก็ได้
แม่นจ้ะ
เอา5 6 8
จ้ะ
สาธุแม่น้องเนาะ ได้เด้อลูกเด้อ
จ้ะ